ใจเย็นๆ ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะ ใช่ cold heart heart หรือ heart cold หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ cold heart นะคะ แปลว่าไม่มีหัวใจ จะบอกให้ฝรั่งใจเย็นไปบอกว่าไม่มีหัวใจนะคะ ทะเลาะกันพอดีนะคะ โอเค วันนี้นะคะมี สาม ประโยคนะคะที่คุณสามารถพูดว่าใจเย็นๆได้ โอเค ตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะมีคำว่า relax ใช่ไหมแต่เอาจริงๆนะสถานการณ์จริงอะคำว่า relax นะมันทำให้คนที่กำลังใจร้อนอยู่นะคะ ใจร้อนกว่าเดิมนะคะ relax นะ ดังนั้นพลอยมี สาม ประโยคที่คุณใช้ได้เลยนะ ใช้ได้จริงและใช้สื่อสารได้ค่ะ ประโยคที่หนึ่งนะคะก็คือ calm down calm down calm ในตรงนี้นะคะ ไม่ต้องออกเสียง L นะคะ calm down เพื่อนมันมาแล้วให้ <laughs> เสียใจโดนหมากัดมามามาแล้วก็แบบโดนหมาหรือโดนแมวกัดนะแก calm down tell us what's going on calm down tell us what's going on คืออะไร ใจเย็นแก ไหนบอกพวกเราซิเกิดอะไรขึ้น tell us นะคะ ตรง tell กับ us มีการเชื่อมเสียง tell us tell us tell us what's going on what's going on อ่ะโอเค สมมติว่าไม่มีใครอยู่ มีเราคนเดียว เราจะบอกเพื่อนว่า แกใจเย็น ไหนบอกฉันที่เกิดอะไรขึ้น Calm down tell me what's going on calm down tell me what's going on เพื่อนก็บอกหมากัดแกหมากัด อ่ะโอเค ต่อไปค่ะ เพื่อนคนเดิมค่ะ เดินมานะคะ อีกวันหนึ่งแกเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว แกเข้าไปแล้วอ่ะแล้วก็แบบ แกใจเย็นๆ แกใจเย็นๆ มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะร้องไห้ไปแล้วแก คือเขาไปแล้วแก เขาเลิกแกไปแล้ว แกเขาไปแต่งงานมีลูกมีเมียแล้วเรียบร้อย แกไม่ต้องไปสนใจเขาแล้ว Hey just pull yourself together pull yourself together pull yourself together pull ก็แปลได้ yourself ก็แปลได้ together ก็แปลได้ทำไมมาเรียงกันแล้วงง อ่ะ เพราะว่า pull yourself together เป็นสำนวนค่ะ แปลว่าตั้งสตินะแก แปลว่าใจเย็นๆนะแก อ่าโอเคไหม pull yourself together แนวๆแบบว่าเพื่อนสติแตกแล้วอะค่ะ เพื่อนไม่ไหวแล้ว เราจะบอกให้เพื่อนว่าใจเย็นๆตั้งสติ ใจเย็นตั้งสติตรงนี้นะคะ คือ pull yourself together pull yourself together there's no point crying about it there's no point crying about it there's no point ก็คือมันมีประโยชน์ crying about it ที่จะไปแบบร้องไห้กับเรื่องนี้แก คือรักๆเลิกๆเป็นเรื่องปกติ แกหาคนใหม่ได้เลย โอเคนะ There's no point crying about it There's no point crying about it อ่าทั้งหมดรวมกัน Just pull yourself together There's no point crying about it Just pull yourself together There's no point crying about it อ่าได้แล้วนะสองประโยคแล้วนะ มาดูประโยคที่ สาม กันค่ะ ประโยคที่ สามเนี่ยนะคะ คุณจะเห็นในหนังแล้วก็ในเพลงบ่อยๆนะคะ นั่นก็คือ take it easy อันนี้ก็แปลว่าใจเย็นได้เหมือนกัน take it easy เวลาพูดนะคะ อย่าลืมเชื่อมเสียงค่ะ take it easy take it easy อ้าวเชื่อมยังไงคะครู take ไปเชื่อมกับ it เป็น take it kit มีเสียงเถอะนะคะ เสียงเถอะถ้าอยู่ระหว่างเสียงสระ มันจะเป็นดอเด็กค่ะ อันนี้แบบการพูดแบบอเมริกันนะคะ แบบเสียงมันจะง่ายนะคะ ไม่ต้องสะดุดไม่ต้องหายใจเยอะนะคะ Take it easy take it easy นะคะเป็น easy ค่ะ Take it easy take it easy take it easy นะคะ มักจะใช้คู่กับสรรพนาม อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราเป็นเพื่อน dude นะคะ ก็คือเป็นเพื่อนผู้ชายอ่ะเราสามารถพูดได้ว่า take it easy man take it easy man แต่ถ้าเราเป็นเพื่อนผู้หญิง เออ แบบว่า take it easy girl take it easy girl อ่า อันนี้คือเราคุยกันสองคน แต่ว่าถ้าเราคุยกันหลายๆคน เราสามารถมีสรรพนามว่า guys ได้นะ พวกแก take it easy guys นะสองคนทะเลาะกันเราเดินเข้าไป take it easy guys take it easy guys สมมติว่าผู้หญิงสองคนทะเลาะกันเราเดินเข้าไป take it easy girls take it easy girls วงเล็บสองคนนี้ต้องเป็นเพื่อนคุณด้วยนะ <laughs> ไม่งั้นคุณจะไปแบบยุ่งเรื่องคนอื่นนะคะ โอเคไหม หรือ take it easy man man นี่ก็คือแบบว่าผู้ชายนะ take it easy man take it easy man แบบนี้ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ตอนนี้คุณก็รู้แล้ววิธีการใช้บอกว่าใจเย็นๆ คุณจะไม่ใช้ hot cold cold หรือว่า cold hot hot นะ โอเคไหมสามประโยคนี้นะคะ ฝึกทบทวนนะคะ แล้วสามารถบอกเพื่อนๆนะให้ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆได้ค่ะ โอเค สามประโยคนี้คุณชอบประโยคไหนมากที่สุดคะ กรุณาพิมพ์บอกครูพลอยหน่อยนะคะ จะได้รู้ว่าคุณเข้าใจแล้วก็จะได้ทบทวนไปในตัวด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ใจเย็นๆนะคะทุกคน เราเจอกันในคอนเทนต์ต่อไป ใจเย็นๆนะคะ รอก่อนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย แล้วก็แบบ แก ตั้งสติ แกใจเย็นๆ ไหน ไหน อะไรไหนหนึ่งสองเอานี้แล้วกัน เอานี้แล้วกัน crying อ่ะหนึ่งสองสามเราจะบอกเพื่อนว่า crying about it ที่จะไปร้องไห้เสียใจให้กับคงจังไรพวกนั้น <laughs> โอ้มันแรงไปไม่เอาไม่เอาเอาเอาไม่ก็แบบ there <laughs> there's no point crying about it ถ้าสมมติเราจะใส่แบบว่ามึมึงก็แบบแรงไปเอาอะไรกันดีวะอ่ะ